ในโลกออนไลน์มีชาวเน็ตต่างแห่แชร์ความน่ารักของลุงป้าคู่สามีภรรยาจัดทริปขี่รถมอเตอร์ไซค์จากจังหวัดลำปางมาท่องเที่ยวในภาคอีสาน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมมีรายงานว่าโลกออนไลน์ได้แชร์ทริปท่องเที่ยวของสามีภรรยาคู่หนึ่งจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ฝึกหัดวัยปัญญา ซึ่งได้เผยแพร่ภาพของตนเองกับภรรยาถ่ายรูปคู่กันในสถานที่ต่างๆ จากการออกทริปขี่รถจักรยานยนต์คู่ใจจากจังหวัดลำปางมาท่องเที่ยวภาคอีสานเช่น แก่งสะพือ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม น้ำสองสีจังหวัดอุบลราชธานี วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม อย่างไรก็ตามพบว่าในเวลาต่อมาได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ขอให้ทั้งคู่เดินทางปลอดภัย นอกจากนี้ยังพบว่าโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ต่อจำนวนมากกว่า หนึ่งจุดเก้า หมื่นครั้ง